ครับ สวัสดีครับ วันนี้ LiquiMoly รังสิตได้มีโอกาสได้ทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น คลิปที่พูดถึงรถที่ใช้งานมาเยอะๆนะครับ อย่างพวกรถเก๋งนะครับ หลายๆคนเข้าใจว่ารถเก่าแล้วไม่จำเป็นต้องไปดูแลอะไรดีมากนะฮะ ซึ่งเป็นความเชื่อที่ผิดมากๆนะครับ รถเก่าก็เหมือนกับ เรา เราใช้ร่างกายนะครับ มานานนะครับ ลงเลยเข้าวัยกลางคนนะครับ เราก็ต้องบำรุงรักษาดีๆฮะ ใช่ไหม คนเรายังกินวิตามินเสริมเลยถูกไหมฮะ ออกกำลังกายกินวิตามินเสริมนะครับ หาสิ่งดีๆให้กับร่างกาย พอรถเก่าคุณจะไปใช้น้ำมันเครื่องแบบว่าเกรดถูกๆเนี่ย เป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ ไม่ใช่ว่าใช้อะไรก็ได้ ถ้าเพราะอะไรฮะ เพราะอะไรเขาถึงอยู่ได้ได้ได้ถึงยาวนานแบบ ขับได้ถึง สองแสน สามแสนโล เพราะว่าเจ้าของเดิมหรือว่า เราเข้าศูนย์ตลอดใช่ไหมฮะ ใช้น้ำมันเครื่องดีๆ ถูกไหมฮะ อย่างคันนี้ Nissan Tida นะครับ อายุก็ประมาณ สิบกว่าปีแล้ว อายุประมาณสิบกว่าปีแล้ว ดูดู เลขไมล์นะฮะ แสนหกนะครับ แสนหก แปดนะครับ ก็เป็นรถบ้านนะครับ สิบกว่าปีแล้วถือว่าเป็นรถบ้านที่วิ่งประมาณปีละประมาณ หมื่นห้าพัน โลโดยประมาณนะครับ เมื่อถึงคราวที่เราต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเราก็ควรที่จะเลือกใช้แต่สิ่งดีๆนะครับ ตัวนี้ก็แนะนำเป็น ห้า ดับเบิลยู สามสิบ ครับ MolyGen นะครับ ตัวนี้เป็น น้องใหม่ล่าสุดนะครับของ LiquiMoly นะครับ ดูนะครับบนฉลากหลายๆคนไม่เคยดูนะครับ เอ พี ไอ เอส เอ็น เลยนะครับ สูงสุดของน้ำมันเลยนะครับ สามารถใช้กับค่าย รถอื่นๆได้นะฮะ ใช่ไหม บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ปี สองพันสิบแปด ขึ้นไปนะครับ Fiat เมืองไทยอาจจะไม่ค่อยเห็น Ford ใช่ไหมฮะ Ford นี่ก็แนะนำนะ <coughs> Hyundai Kia นะครับ Opel จี เอ็ม นะครับ Volkswagen นะครับ เห็นไหมฮะ เบอร์ ละเอียดมากเลย เห็นไหมฮะ ระบุไว้ถึงสเปค ห้าศูนย์ห้า นะครับ ศูนย์ศูนย์ทับห้าศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัวนี้นี่ใช้ได้ กับรถที่ใหม่ๆ ก็จะดีมากเลยนะฮะ ใช้ได้ทั้งแก๊สโซลีนครับ แก๊สโซลีนดีเซล อันนี้ก็คือใช้ได้ทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล นะครับ แก๊สโซลีนเนี่ยก็คือเบนซินนะครับ รถไฮบริดก็ใช้ได้นะฮะ เนี่ยรถที่มีฟังก์ชัน push push start นะฮะ ก็ใช้ได้ ตัวนี้รางวัลเพียบเลยเห็นไหมฮะ บางคนไม่เคยสังเกตนะครับ บางคนไม่เคยสังเกต เป็นน้ำมันที่ออกปี สองพัน สองพันยี่สิบ นะครับ ด้านหลังฉลากก็ มีการรับรองคุณภาพนะครับ จากกรมกรมพลังงานนะครับ กรมพลังงาน นะฮะใช้ได้รถเบนซินดีเซลนะครับ เอ พี ไอ เอส เอ็น นะครับ สูงสุดเลยเห็นไหมฮะ ในราคา สองพันห้าร้อย บาท อันนี้จัดโปรนะครับ เหลือ พัน พันแปดร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ ตัวนี้ made in เยอรมันเลยนะครับ เห็นไหมฮะ น่าใช้มากๆนะครับ อันนี้เราก็จะใส่ใจในการ ดูแลนะครับ เราก็จะ flushing เขาก่อนนะครับ แล้วก็ล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนด้วยกรองแท้นะครับ หลายคนนี่ ตกม้าตายนะครับ ตกม้าตาย เห็นน้ำมันในในออนไลน์นะครับ เห็นน้ำมันในออนไลน์ โอ้ ถูกนะครับ ถูกแถมกรองด้วย อ่า เขาแถมกรองเทียบให้คุณนะฮะ แถมกรองเทียบให้คุณ จริงๆ ไม่อยากจะพูดเลยเขาแถมกรองปลอมให้คุณ <laughs> นะครับ เพราะว่าไม่มีพ่อค้าคนไหนนะครับ ขายของขาดทุนนะครับ กรองแท้ Nissan นะครับ กรองแท้ Nissan ก็เพิ่มตังค์อีกนิดเดียวนะครับ เพิ่มตังค์อีกนิดเดียว ได้กรองแท้นะครับ เห็นไหมฮะ ไม่มีสนิมเลยนะครับ กรองดีมีสปริงมีวาล์วข้างในเห็นไหมฮะ จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ รูน้ำมัน นะครับ โอลิงนะฮะ คุณภาพ มันสมราคาเขาครับ คุณจะไปกักทำไม คุณใช้น้ำมันเนี่ยกระป๋องหนึ่งเนี่ยสองพันห้าร้อยบาท ราคาเต็มอ่ะนะ แล้วคุณไป คุณไปแบบว่า หลงกลการตลาดเขาโดยที่แบบกองปลอมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ รถเก่าก็ต้องดูแลนะครับ ไม่ใช่รถเก่าแล้วก็ปล่อยไปตามมีตามเกิดนะครับ ถ้าคุณยังจะใช้เขาอยู่แล้วคุณหวังว่า จะฝากชีวิตไว้กับเขานะครับ พาขึ้นเหนือล่องใต้นะครับ ในคันนี้วิ่งต่างจังหวัด วิ่งต่างจังหวัดนี่ วิ่งดีนะฮะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด นี่เหยียบ ปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ รถเก่าจำเป็นต้องดูแลเครื่องยนต์ให้ดีนะครับ ดีกว่ารถใหม่ เพราะว่า ทุกชิ้นส่วนทุกอย่างมันสึกหรอนะครับ ถูกใช้งานมานานนะครับ สิบปีเนี่ยคุณต้อง คุณต้องดูแลเขาดีกว่ารถใหม่นะครับ แล้วทำการเปลี่ยนถ่ายเนี่ยน้ำมันเครื่องนะแต่ก่อนเปลี่ยนถ่ายเราจะทำการ flushing เขาก่อนนะครับ flushing ก็คือการใช้ใช้เคมีนะครับ เคมีเข้าไปล้างทำความสะอาดนะครับ ตัวนี้จะมี มีสารชะล้างที่ ที่ เข้มข้นกว่าในน้ำมันเครื่องนะครับ เข้มข้นกว่า ไม่เข้มข้นได้ไงกระป๋องหนึ่งต้องห้าร้อยห้าสิบนะฮะ ก็ต้องเข้มข้นกว่า นะครับ เราทำการเทลงไปในในในเครื่องยนต์นะครับ ในช่องน้ำมันเครื่องนะครับ เทลงไปเลยนะครับ ส่วนฉลากบางคนบางคนตกใจนะฮะบางคนเอ้ยมันไม่คุ้นตาอะไรเงี้ยก็มีหลายฉลากนะครับ มีหลายฉลาก ถ้าคุณซื้อกระสุน LiquiMoly คุณก็ไม่ต้อง คุณก็ไม่ต้องกังวลนะฮะ ปิดฝานะครับ ปิดฝา จากนั้นเราก็ทำการสตาร์ทนะครับ เราจะทิ้งไว้ตรงนี้ประมาณ ประมาณห้านาทีนะครับ เพื่อให้ น้ำยา flushing ได้ทำงานนะครับ เข้าไป ผสมในน้ำมันเครื่องนะฮะ ก็จะถูก ปั๊มแล้วก็ไปตามชิ้นส่วนเครื่องยนต์ต่างๆ เพื่อล้างคราบเขม่านะครับ ให้ออกมากับน้ำมันเครื่องเก่าที่เราจะทำการถ่ายทิ้งนะครับ MolyGen ใช่ไหมฮะ เนื้อน้ำมันก็จะสีเขียวนะฮะ เขียวอือเลย นะฮะ เขียวเป็นเดอะฮักเลยฮะ <laughs> ตัวนี้นี่แฟนๆเบนซินนะครับ Honda นี่ชอบเลยนะฮะ อัตราเร่งนี่ปูดปาร์ตเลย นะครับ ตัวนี้ที่ใช้ทั้งตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ดีเซลด้วยนะครับ Honda พวกดีเซลก็ใช้ได้นะครับ อ่าอย่างพวกอะไรอ่ะ ซี อาร์ วี นะครับ ตัวท็อปที่เป็นดีเซลนะครับ หรือว่าพวกตัวใหม่ๆ <coughs> พันห้าเทอร์โบทั้งหลายนะครับ ก็ไม่พลาดนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่อยากจะพูดเลยว่า <laughs> ดีกว่าน้ำมันศูนย์มากนะครับ สายซิ่งทั้งหลายนะครับ เข้าศูนย์รักษา warranty เสร็จแล้วก็ออกมาออกมาใช้สักระยะหนึ่งแล้วก็มาเปลี่ยนเปลี่ยนตัวนี้กันนะครับ ครับ รถคันนี้ไมล์แสนหกแปดแล้วนะครับ คุณฟังเสียงเครื่องยนต์ดูเห็นไหมฮะ เงียบเรียบเดินเรียบ เพราะว่าเจ้าของนี่ใส่ใจนะครับ ใช้ของแท้ ใช้น้ำมันดีๆนะครับ ใช้กรองแท้นะครับ เปลี่ยนถ่ายตามตามสเก็ตของศูนย์บริการนะครับ ศูนย์บริการแนะนำให้เข้าระยะ ที่เท่าไหร่ก็เข้าตามนั้นนะครับ ไม่ใช่แบบว่าเสียแล้วค่อยซ่อมนะครับ มันก็จะมันก็จะเครื่องยนต์มันก็จะเป็น เป็นการดูแลเครื่องยนต์ที่ที่ pre maintenance ฮะคือเรา maintenance ก่อนที่มันจะพังนะครับ เครื่องยนต์เขาก็ยัง ดูดีฮะเดินเรียบนะครับ สะอาดเห็นไหมฮะ ภายในภายในเครื่องยนต์นี่ก็เรียบนะครับ ไม่มีเสียงก๊อกแก๊กอะไรนะฮะภายนอกห้องเครื่องก็ดูสะอาดนี่บ่งบอกถึงการดูแลเอาใจใส่รถที่ดีนะครับ